สวัสดีค่ะ เซลดาวค่ะ วันนี้ดาวอยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญค่ะ โชว์รูมของเรามีอยู่ 2 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ สาขาที่ 2 นะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอพานทอง บ้านเก่าซอย 12 ค่ะ วันนี้นะคะก็มีรถกระบะหนึ่งคันมานำเสนอนะ เป็นกระบะแคปค่ะ ยี่ห้อ TOYOTA HILUX REVO Z Edition เดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้กันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะคะ ค่ะสภาพสีของคันนี้นะคะ ก็ยังสวยสมบูรณ์อยู่เนาะดีไซน์ของโคมไฟหน้านะคะ ก็จะแตกต่างจากรีโวตัวอื่นอยู่นะ เพราะว่าจะมีตรงนี้เลยออกมานิดนึง เพราะว่าจะทำให้เห็นไฟเลี้ยวชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ กระจังหน้าของคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมเนาะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างรถกันเลยนะคะ ฟิล์มคันนี้นะคะก็จะส่งตรงมาจากโรงงานเลยเนาะเพราะว่าเป็นรถใหม่ค่ะ และดูคิ้วของเขาก็จะตรงรุ่นมาก เพราะว่าเห็นไหมยังเป็นรีโวอยู่เลย ยางของคันนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อเลนวิเกเตอร์นะ ขนาด 245/45 ขอบ 18 ค่ะ มาพร้อมกับแม็กแต่ง RX7 SL เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันเลยนะคะ กระบะ liner ของคันนี้นะคะ ก็คือจะยังไม่มีรอยเลยนะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากอะ่ะ คือแบบเหมือนใหม่มากจริงๆ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถคันนี้กันเลยค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำล้วนนะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะ เบาะของคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่นะ จะไม่ดูดความร้อนมาก แล้วก็จะดูแลรักษาง่ายด้วย หน้าจอของคันนี้นะคะ จะมาพร้อมระบบทัชสกรีนนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้ เปิดฟังเพลงได้ วิทยุได้ โทรได้ ก็คือเครื่องนี้จบครบในที่เดียวเลยนะคะ แอร์ของคันนี้นะคะ จะเป็นระบบ manual นะ ถัดลงมาค่ะ ก็คือจุดจ่ายไฟ 2 จุดนะ พวงมาลัยของคันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย power แล้วก็มีแอร์แบ็กติดที่พวงมาลัยเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถคันนี้ TOYOTA HILUX REVO 2.4 Z Edition สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ หรือจะติดต่อจากเพจรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเซลล์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ